สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EasyMath-th นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาฝึกทำข้อสอบกันนะครับ ในข้อที่ 3.15 นะครับ การแข่งขันจักรยานนะครับ ผู้เข้าร่วมแข่งขันนะครับทำเวลาได้ดังนี้ A เท่ากับ 45.53 นาที B 45.35 นาที C เท่ากับ 45.46 นาที D เท่ากับ 45.28 นาที จงเรียงลำดับผู้เข้าร่วมแข่งขันที่ทำเวลาน้อยจากน้อยไปมากนะครับ จากน้อยไปมากข้อสอบ O-NET นะครับ เรื่องทศนิยมข้อสอบ O-NET นะครับ เรื่องทศนิยมนะครับ โจทย์ชอบออกเรื่องการเรียงลำดับมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเราจากที่ทำมานะครับ หลายข้อแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ใครยังไม่คล่องหรือใครยังไม่ชำนาญนะครับ ก็ต้องไปเรียนรู้ฝึกทำแบบฝึกหัดเพิ่มนะครับเอาให้คล่องเลยนะครับ วิธีการทำยังไงครับ ข้อนี้ก็ดูจากตัวเลขหลักหน่วยกับหลักสิบก่อนนะครับ เลข 45 เลขเดียวกันหมดเลยนะครับ เลขเดียวกันหมดเลย เพราะฉะนั้นนะครับ ตัวนี้วัดอะไรไม่ได้เลยนะครับ ตัวที่จะวัดได้ตัวต่อไปคือตัวที่เป็นหลักแรกของตัวอะไรครับ หลักทศนิยม 1 ตำแหน่งของแต่ละตัวนั่นเองนะครับดูตัวเลขครับเขาเรียงจากเขาให้ทำเวลาจากน้อยไปมากนะครับอันไหนน้อยสุดครับ มีเลข 5 นะครับ มีเลข 5 3 4 แล้วก็อะไรครับ 2 นั่นเองนะครับ เลขไหนน้อยสุดครับเลขน้อยสุดอันนี้นะครับ เลข 2 น้อยสุด เลขไหนลองลงมาครับ เลขนี้นั่นเอง เลข 3 นะครับ ต่อไปเลขอันดับ 3 คือเลข 4 นั่นเองนะครับ แล้วก็มากสุดคือเลข 5 ก็คือเป็นอันดับที่ 4 นั่นเองนะครับเราได้ยังครับ 1 เท่ากับเรียงจากน้อยไปมากนะครับ 1 2 3 4 นะครับ เรียงจากน้อยไปมากครับ อันดับ 1 คือ D อันดับที่ 2 คือ B ครับ อันดับที่ 3 คือ C cat นะครับ แล้วก็อันดับที่ 4 คือ A N นั่นเองนะครับ D B C A นะครับ เป็นคำตอบครับเรื่องการเรียงลำดับนะครับ เปรียบเทียบทศนิยมนะครับ ง่ายกว่าเศษส่วนนะครับ เพราะเราไม่ต้องไปหาคอรนอเลยนะครับ เศษส่วนเราต้องหาคอรนอแต่ทศนิยมนะครับ ง่ายกว่านะครับโอเคนะครับ